อ่ารับทราบแล้วตอนนี้หน่วยได้ส่ง อี ยู ดี ไปสามนายสามนายนะเตรียมประสานประสานงานกับ อี ยู ดี ได้ เดี๋ยวดูไกด์บัตรของ อี ยู ดี นะครับ ตอนนี้ อี ยู ดี ก็จะมาสาธิตให้เราดูด้วยนะครับไกด์บัตรนะ รวมจุด
อ๋อ เดี๋ยวทัก เอาเบอร์ทักมาหาผมก็ได้ เดี๋ยวค่อยส่งให้
ให้สมบูรณ์นะครบขั้นตอน
นี่นี่นี่
รวมจุดจะต้องให้ข้อมูลอะไรบ้างให้กับ
ลืมส่งให้ด้วยนะ
อี ยู ดี ไปไม่ได้ไปลองฟังนะครับ อี ยู ดี เขาต้องการอะไรบ้างเราต้องมีข้อมูลไม่งั้นประสานงานเขาไม่ได้